ขณะเราฟังแต่เสียงคู่มือคู่มือ ฟังเสียงนึกว่าสิรอพ่อตัวจริงเปิดอ้วนคือหมูนี่ ขี้หายก็ผัวกู โอ้ว่าเขาขี้หายยังมาว่าเขาอยู่ บ่สิบ่หันเด้อตัว ไผบอกจะหันมาอยู่นั่งเนี่ย บ่บ่หันหาผู้ใดเลย เห็นจะได้เห็นในวิทยุฟังแต่เสียงก็ว่าตัว เว้าก็เว้าบ่ถือ จักวิทยุเห็นโตเบิง ได้ยินแต่เสียง เออเอาไปหาหม่องไงไม่พอไงเพราะว่าหยังคนจึงอยากมาหลายฟังอาตมาแล้วอาตมากเทศบุคือมูเออองค์ใดเขาก็เทศม่วนเบิดอยู่แต่ว่าอาตมาประเทศบุคือมู เบ้าแต่เรื่องขี้ดินขี้ดอนเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องผัวอยู่จังสิละเออไทบ้านก็เฮ้อเฮ้อ ผู้ลังคนบ่มักฟังเทศเลยตื่นยามมื้อเช้ามาหนึ่งเข่าพอได้ยินเสียงอาตมาฮึพูดว่า เพิ่นก็ฟังฟังไปฟังมาพ่อมึงฟังแน่นี่พ่อมึง <laughs> ฟังแล้วก็หัวผู้เดียว ปลุกลูกปลุกเต้ามาฟังนำเอาไปเอามาลูกเต้าฟังเบิดบานเพราะว่าหยังอาตมาเทศบอกคือมูถ้าเทศวันนี้อาตมาภาคมีโอกาสแสดงพระธรรมเทศนา <laughs> ก็เมื่อปะ เบาธรรมดา เออถ้าไปเบาไทยเสียงย่านๆอยู่หันเขาก็ทิมตัวนั้นนะไปเทศเด็กหน่อยฟังมันก็เบื่อมันต้องพนาเขาเอิ้นประยุกต์ประยุกต์ในการเทศนี่ บ้านนี้คนคู่มือนี่บ้านนี้ มันมักฟังเทศจะคนละว่าหันอยากได้แต่บุญหันฟังเทศบ้านนี้ก็บ่เข้าใจปานใดบ่ค่อยอยากฟังปานใดดอกอ่าอาตมาก็เลยประยุกต์แนวใหม่ขึ้นให้มันถึงประชาชนซื่อๆดอกก็มันสิออกมาแนวนี้ดังตัวใหญ่เดี๋ยวนี้ดังฮอดอเมริกาพวกอเมริกาพวกลาวบ้านเฮาดับไปอยู่ลาวเวียงจันทน์ผู้ใดก็ฟังเบิ่งทั้งอินเทอร์เน็ตเขาเบิ่งแล้วเขาพากันขี่เครื่องบินมาเบิ่งหน้าอาตมาไปเฮาไปเบิ่งหน้าเพิ่นพายุเมืองไทย คือว่าบอก เอาก็คือบินขึ้น เบิ่งแม่ ตื่นหดเครื่องบิน เออเขาพากันมาเบิ่งหน้าบัดสิมาฮอดกันหลวงพ่ออย่างอีหยังขน้อยเขาได้ซื้อจากอเมริกาไปถวายอาตมาก็ว่ามีอยู่บ่ละช็อกโกแลตว่าซั่น ช็อกโกแลตสันใดนะเขาเลยขี่เครื่องบินเอามาให้ฝนเศร้าละละที่ฝนตกย้อนพญานาคเพิ่นต้อนรับต้อนรับหยังว่าย่านไทบ้านฮอนเพราะว่าซุ่มมาฟังเทศนี่มีแต่พวกพิบุญ มึงก็ถึงย่องแซ่ เป็นอย่างอาตมาจึงว่ามีบุญสังเกตง่ายๆสังเกตคือตอนสมทานตอนอาราธนาเทศเออสารพันเสียงดีบททุกคนเป็นกำลังใหญ่นี่นี่อาตมาตรวจสอบตรวจสอบว่าคนซุ่มนี่บุญหลายบ่ถ้าซุ่มนี่บุญหลายนี่อาราธนาเทศสารพันนี่เสียงมวลบททุกคนมีแต่ผู้ไข่ๆตัวเขียวว่องๆกับเสียงดี พอมา จากโลกา เป็น ผู้บ่ได้ก็มีอยู่ก็เฮ็ดปากงวกงวก จะถือบ่ถือกันบ่ก็เออนี่สังเกตจังซี่สังเกตการไปเทศเนาะอาตมาไปเทศหลายหม่องในประเทศไทยนี่ล่ะมองใดหมู่บ้านใดมีศีลมีธรรมแน่หมู่บ้านนั่นสิฟังเทศดีบ้านใดนักเลงบ้านใดขี้เหล้าแน่ก็สิฟังอยู่สิบกว่าคนแต่ละกลุ่มสิบ่คือกัน มาแถบนี้คนมีบุญหลายหลายอยู่นี่ไม่ย่องไม่ก็บ่ได้ย่อง เขาย่องเพิ่นท่านนั่นแหละสาธุ เออกระบุญหลายอยู่แต่ว่าผู้ลางคนก็บอกเข้าใจอีกเด้มาวัดน้ำเขาคู่มือก็ว่าเจ้าของได้บุญหลายหลายไปฟังเทศคู่มือก็ว่าเจ้าของได้บุญหลายหาว่าหมู่ได้บัดพวกมึงบ่รู้จักวัดจักว่าดอก มึงเบิ่งกูเป็นตัวอย่าง กูเขาวัดเขาว่าพัฒนาวัด สลากะกวด ถ้วยซ้ำกะลาง นี่แต่กูเบิด พวกมึงสแตกแล้วก็หนี พระพุทธเจ้าพูดว่าให้ทำดีแต่อย่าติดดีอย่าเอาดีไปว่าผู้อื่นถ้าเอาดีไปว่าผู้อื่นอยู่จังสันปั๊บมาวัดก็บ่ได้บุญเพิ่นก็บ่ว่าอีกได้กูไปวัดย้อนกูได้เข้าก้นบาทหลายกูมูเพิ่นบ่ว่าได้บาทนี่ กูเสี่ยงขนมได้หลายกูมู กูได้มาม่านำบ่บ่ว่าเด้ล่ะ หือ มาวัดดูก็เพราะปนั้นละเอาบาปกับบาปบุตรมหาว่าพื้นหมู่ฟังเทศฟังธรรมมาวัดคนมีบุญเขาก็ต้อง บ่เอาหยังตัวเสียสละอีหลีแม่นเอาไปครูบาอาจารย์ให้พูนเลี้ยวเบิงบักใดอีใดมันถูกมันยากเอาไปส่งมันล่อมันบอกมันนั่นอาจารย์เพิ่นฝากมาให้มึงเด้อมันก็บอกว่าเพิ่นคือหอดกูว่ากูก็บ่เคยสบายจักเทื่อเพราะเขาคือจะฝากมาให้วะ พอมันคือจังสันไม่ได้ปั๊บน้อยเบื่อหลังมามันก็ลอยใส่บาตรล่อคนให้ใส่บาตรเข้าคนวัดคนว่ายิสิหวงมาเป็นหวงซื่อๆได้เป็นเปรตพอเขาเอิ้นเป็นเปรตตัวหันจะว่าคนมาวัดถ้าคนมีบุญล่ะคนสิบ่เอาหยังก็มูคนมีบุญแล้วบาดนี้สิบ่เว้าหยังล่ะสิเอาแต่ศีลเอาสมาธิฟังไว้เด้อใหญ่ ท่านบ้านเฮาสิเก่งท่านท่านหลายปานใดก็สร้างบุญนั่นบ่ทอมีศีลได้ยินบ่ใหญ่ท่านหลายก็สร้างบุญนั่นบ่ทอมีศีลมีศีลหลายก็สร้างบุญนั่นบ่ทอได้สมาธิบ้านเฮานี่สิเก่งแต่ท่านแข่งกันแต่หันมีศีลแข่งกันบ่มีมาวัดก็มาคือคือสวดมนต์ไหว้พระก็เป็นแต่ได้บุญพระโลหันได้แต่บาปได้จังไดผู้ละคนดอกว่าบ่เหมาดอก
โย โส ภะคะวะอะระหังสัมมาพระผู้มีพระภาคเจ้าเมมือ
นี่หยังละหมอ ยุ่งมันกินเฮา ก็ไปตบมันล่ะก็ตบมันนั่นตัวป่าหน้าเด้นั่นป่าหน้ากับป่าตัวนี้มันยุ่งตัว บ่บาปดอกพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าป่าอันนี้ยุ่ง เมืองที่ละรวยไปจังสันก็มี แม่ใหญ่ลางคนก็มาดูดูมาหาลอยหมากหน้าแดงเขา บ่แต่หมู่ไปเหี่ยวขอได้เด้อเออเพิ่นว่าจะเข้าให้บ่ให้ นั่นก็เลยได้แต่บาปไปดิหาร้อยหมากหมู่บางเทื่อบ่ร้อยหอดหมากได้พอเงินก็เอาหั่นน่ะแต่ว่ามาวัดเทื่อสิเข้าใจในธรรมะเทื่อสิเข้าใจในกรรมในเวรอีหลีนี่ยากยากตัวยากอีหลีเด้มาวัดคู่มือเป็นหัวหน้าหมู่คู่มือคู่มือเสียสละดีดีแต่ว่าเมื่อบ้านผัดไปด่าผัว เบิดเลย ผัวซัวกับบ่ด่าตัวถ้าคนมีบุญน่ะบ่ว่าแต่ผัวเมามากก็ลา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  เมียผู้มีบุญสวัสดีค่ะ เอาอีกอยู่พ่อเอาอีกอยู่บ่จะควด เมามวนเถอะพ่อเออ อ้ายจะเป็นอะไรเวียนี้รอ ส่งไปวัดไปว่าไอ้พวกเคยร้ายตั้งเตือนแต่ว่าเจ้าย่อเย้ยกันละ ไปเศร้ากินเราอะไรเจ้าก็เจ้าย่อเย้ยกันละ ก็ยังไงเจ้า นั่นเมียมีบุญถ้าเมียขี้บาปรอก็รอก็รอก็รอ
เมาผู้เฒ่า ไปวัดไปบ้านหลบมาบ่สิพ่อผัวดีผัวกระทั่ว
เบิดเลยบุญ <laughs> แล้วแต่ไปคือคือ ลบมามาด่าผัว ตบหัวพ่อนั่งอยู่นี่ไผด่าผัวเก่งอยู่บ่ครับ ทำท่าเสยอีกเลย ขนาดบ่ได้ด่าเด้อตบบ่โลด <laughs>